โยโย่มาพูดตรงนี้ก่อน
อีสานบัตรร้อยสี่สิบสั่งรถเสียงสีเหลืองตีหนึ่งตีสองอีเหี้ย
เป็นมาขึ้นสามบาท
มึงเอากูขึ้นมาจ้าบาทมึงมึงขายลอยเศร้าพ่อ
กูจะมาเครียดเลยอีหลี
กูบ่สิบ่เครียด
เออ ลดเสียงด้วยใช่ไหม
ให้มึงเลิกบอกกูที่มีเกิบนี่
ลิมิตเสียงเขามีอยู่สิบ
มันเลยไม่ได้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาให้เหลือแค่หนึ่ง
เขาก็ย่าน
ตำรวจยืนเฝ้าเลย
โอ้ย มึงไม่ได้ขายบัตรลอยเศร้าด้วยอีสานชัว มึงขายบัตรลอยที่สิบเลื่อนบ้านเลื่อนตาเขา บ้องดังๆเขาขายลอยเศร้าอีสาน กูบอกเข้าใจ
กูกำลังวิ่งมานี่เลยเขากูอยากมานี่
เออ
บ้าเบิร์
เออ ไหนกันชีวิต
เย็ดแม่มันนี่เย็ดแม่มันนี่
เออ ไป
จัดการมัน
จัดการ
ได้อีก
เออ
โอ้ย
เออ
โยกแม่มันตัว
เออ เออ
ให้บอกมันเลิกไว้
เออ
มาค่อยเสีย